สวัสดีค่ะกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะคะ ด่วนค่ะไรอัลเกิดอุบัติเหตุ เป็นศิลปินขวัญใจมหาชนสำหรับไรอัลกาจบัณฑิต ศิลปินค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ล่าสุดเผยภาพประสบอุบัติเหตุบนถนน โดยไรอัลโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าเรียบร้อยครับ ไรอัลกาจบัณฑิต ฝนตกถนนลื่น ขับขี่ปลอดภัยระมัดระวังกันนะครับ จากนั้นไรอัลได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวเพิ่มเติมว่า ปลอดภัยดีครับ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับ แต่สงสารรถมากๆ โดยมีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากอาทิ ไม่เป็นไรครับ ขับขี่บนท้องถนนย่อมหนีไม่พ้นอุบัติเหตุครับ หนูไม่เป็นไรก็ดีแล้ว รถซ่อมได้ครับ ฟาดเคราะห์ไปนะครับ คนเก่ง เป็นกำลังใจให้นะครับ เวลาฝนตกมันอันตรายจริงๆ ลูก แม่เคยเจอมาแล้ว พระคุ้มครองลูกนะ ความกตัญญูของหนู ความดีของหนู คำอวยพรทั้งหลายคุ้มครองไรอัลของแม่ไว้แล้ว และก็ครอบครัวด้วย คนปลอดภัยก็ดีแล้ว ค่อยยังชั่วหน่อยที่ไม่เป็นอะไร ฟาดเคราะห์แต่เช้าเลย กำลังใจดีๆนะลูก แม่ๆทุกคนเป็นห่วงและห่วงใยมากที่สุด รู้ข่าวตกใจหมดเลย แต่พอรู้ว่าปลอดภัยก็โล่งอกสบายใจหน่อย ขอให้เทวดาปกป้องคุ้มครองนะครับ คนดีๆต้องปลอดภัยเสมอนะลูก ทุกคนในรถปลอดภัยก็สบายใจหน่อย แฟนๆ แม่ๆ FC ห่วงใยที่สุดนะครับ ครอบครัวจำปาสินคนดีของสังคม สู้ๆครับ FC ทุกคนทั่วประเทศเป็นกำลังใจให้นะครับ ครอบครัวจำปาสินที่แม่ๆรักที่สุดครับ ไม่เป็นไรครับลูกซ่อมได้ หนูปลอดภัยไม่เป็นไรก็ดีแล้ว สะเดาะเคราะห์ไปครับลูกใจลุ่มๆ เดี๋ยวก็ดี เป็นกำลังใจให้หนูครับ มีความสุขกับการทำงานวันนี้ครับ แม่ๆน่าจะไปรอให้กำลังใจหนูเยอะ แล้วก็สู้ๆนะครับลูก ไรอัลมีใจรักและชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ช่วงแรกเจ้าตัวไม่มีความมั่นใจ เพราะว่าเป็นเด็กขี้อาย แต่ชอบร้องเพลง ถ้ามีโอกาสเขาก็จะชอบที่จะร้องให้เพื่อนๆ หรือคนใกล้ตัวฟังเท่านั้น และเมื่อเจ้าตัวเอื้อนเอ่อเสียงร้องเมื่อไหร่ ก็จะได้รับคำชมกลับมาตลอด จนกระทั่งคุณพ่อของเขาที่เพิ่มความมั่นใจในการร้องเพลง โดยการฝึกร้องเพลงจากคุณพ่อ ด้วยประสบการณ์ของคุณพ่อที่เคยเป็นนักร้องตามคาเฟ่มาก่อนนั่นเอง ปัจจุบันนี้ไรอัลได้รับหน้าที่เป็นนักร้องรวยโชคประจำรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค พร้อมทั้งการเป็นศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลต่อเนื่อง และล่าสุดกับเพลงหยุดเสียใจไว้ที่ฉัน ลูกทุ่งเลขท้าย และล่าสุดกับเพลงรวยๆปังๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะคะ